สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็ทดสอบนะครับ ตัวเราเตอร์บวกแอร์การ์ดนะครับ ใส่ซิมใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเราเตอร์กับแอร์การ์ดรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดของที่ร้านนะครับ ที่วางจำหน่ายอยู่นะครับ ตัวเราเตอร์นะครับ สเปคก็จะเป็น ZTE นะครับ AX 3000 นะครับ เป็น Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ตัวแอร์การ์ดนะครับ ก็จะเป็นแอร์การ์ดที่รองรับเน็ตได้สูงสุด 150 เมกนะครับผม ตัวแอร์การ์ดรุ่นนี้นะครับ ปกติจะรองรับเฉพาะ True นะครับ ที่ร้านจะมีการปลดล็อกไปให้แล้วนะครับ ก็จะรองรับเป็น AIS dtac แล้วก็ True นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราเตอร์รุ่นนี้นะครับ จะออกเน็ตได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คในส่วนของดาวน์โหลดและอัปโหลดนะครับ ซิมการ์ดที่ผมใส่จะเป็นซิม True แบบรายปีนะครับ 15 เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ ว่าเราใส่กับเราเตอร์ชุดนี้นะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ การใช้งานนะครับก็คือหลังจากที่เราเชื่อมต่อตัวแอร์การ์ดนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องเราเตอร์นะครับ ไฟ USB จะติดกระพริบนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ไฟอินเทอร์เน็ตจะติดนะครับ เมื่อไฟอินเทอร์เน็ตติดแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนของไฟตัว LOS loss ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ มันก็จะเป็นการเรียกหาของระบบสายนะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้ใช้ระบบสายนะครับ เราใช้ตัวอินเทอร์เน็ตผ่านตัวแอร์การ์ดนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ โอเคครับ ส่วนแลนที่เราใช้ก็จะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ แลน1 2 3 4นะครับ ใช้ได้ทุกช่องนะครับ โอเคครับ ชื่อ Wi-Fi จะปล่อยออกมาเป็น 2 ความถี่นะครับ ก็คือ 2.4G แล้วก็ 5G นะครับ ในส่วนของเป็นสเปคก็จะเป็น Wi-Fi 6 ด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับว่าเราต่อผ่านสายแลนนะครับ เข้าไปที่ PC นะครับว่าจะได้ดาวน์โหลดและอัปโหลดเท่าไหร่นะครับ เครือข่ายที่ผมใช้งานก็จะเป็น True นะครับ สเปคของตัวซิมการ์ดก็จะเป็น15 เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ พิกัดที่ทดสอบก็จะเป็นรามคำแหงนะครับ นี่นะครับ ครับดาวน์โหลดครั้งแรกได้ 35 นะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนอัปโหลดนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ สเปคพื้นฐานตัวนี้จะเป็น 15 เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ เป็นซิมรายปีนะครับ เห็นไหมครับอัปโหลดจะได้ประมาณ 22 นะครับ เดี๋ยวเรา test ให้ดูซ้ำอีกรอบนะครับ ถือเป็นอีกชุดหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับท่านที่สนใจตัวเราเตอร์บวกแอร์การ์ดนะครับ นี่ครับ ค่าก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆ30 บวกนะครับ ถือว่าเกินแพ็กเกจมาเท่าหนึ่งนะครับ 1 เท่านะครับ จากแพ็กเกจของรายปีก็ 15 เมกนะครับ ก็เกินมา เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกรอบนึงครับ สัก 3 รอบนะครับ เวลาเราทดสอบพวกนี้นะครับ ก็แนะนำให้ทดสอบประมาณสัก 3 รอบนะครับ เราจะได้ค่าเฉลี่ย โดยประมาณนะครับว่าโอเค มันอยู่ที่ดาวน์โหลดเท่าไหร่ อัปโหลดเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีช่วงที่ขึ้นสูงบ้างลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่สภาพแวดล้อมแล้วก็เสาส่งนะบริเวณที่เราติดตั้งในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับ โอเคครับ ค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ 30 บวกนะครับ ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่ดีครับ ที่ดีมากๆนะครับ ในส่วนของสเปคตัว Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาก็ดีครับ แล้วก็แลนอันนี้ไม่ต้องพูดนะครับ แลนมันเป็นกิกะบิตอยู่แล้ว ก็รองรับเน็ตได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว เร้าเตอร์บวกแอร์การ์ดชุดนี้นะครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ